วิมุตติ นะครับวิมุตติว่างนะครับวิมุตติว่าง วิมุตติคือความหลุดพ้นนะหลุดพ้นความหลุดพ้นก็ว่าง หลุดพ้นจากสมมุตินะครับหลุดพ้นจากสมมุติเพราะว่าถ้ายัง ไม่หลุดพ้นนี่ก็จะวุ่นวายนะวุ่นวายอยู่กับสมมุตินะครับมันก็ไม่ว่าง ฉะนั้นตัววิมุตตินี่เองคือตัวว่างนะครับว่างจากสมมุตินะครับเพราะว่าถ้ามีสมมุติก็คือมีตัวตน มีตัวเราของเรานะครับที่จะ เกิดดับที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นทุกข์ กับ สภาวะธาตุสภาวะขันธ์สภาวะอายตนะ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ซึ่งการที่วิมุตติ ว่างนะครับมันก็เลยไม่ทุกข์นะครับไม่ทุกข์เพราะว่า ไม่เกิดไม่ดับนะไม่ทุกข์ไม่เปลี่ยนแปลง ก็เลยว่าง วิมุตติเพราะว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะครับสลัดสละละธาตุขันธ์ทั้งห้า นะครับรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ซึ่งเมื่อขันธ์เกิดขึ้นนะครับก็คือความเกิดขึ้นของสมมุติ เมื่อความสมมุติเกิดขึ้นทุกข์ก็เกิดขึ้นในเบื้องต้น ยิ่งปรุงแต่งสมมุติมาก อยากมากในสมมุติยึดมากในสมมุติก็จะทุกข์มากนะครับทุกข์มากทุกข์บ่อยทุกข์นาน ทุกระยะสั้นระยะยาวทุกข์โดยโลกสมมุติและธรรมสมมุตินะครับ ฉะนั้นการที่เป็น วิมุตติและว่างนะครับว่างจากความทุกข์นะครับว่างจากราคะโทสะโมหะนะครับว่างจาก ความเพลินพอใจอยากใคร่นะครับว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ว่างจากกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์เหล่านี้นะครับ ว่างจากอวิชชา นะครับสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาตินะครับเกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าคร่ำครวญเป็นลำพันธ์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ฉะนั้นเมื่อวิมุตติแล้วมันก็ ไม่มีทุกข์นะครับไม่มีสมุทัยนะครับก็ว่าง ก็นิโรธนะครับดับสมมุติ นะครับมรรค มรรคก็คือความว่าง นะครับความว่างเพราะถ้ายัง มีเห็นชอบดำริชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบอยู่ยังเป็นมรรค ก็ยังเป็นสมมุติอยู่นะครับ ยังเป็นโลกียธรรมยังปฏิบัติอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นวิมุตติแล้วนะครับเป็นนิโรธนะดับสมมุติเป็นวิมุตติ นะครับก็ว่างนะครับ วิมุตติว่างว่างก็เป็นหนทางนะครับเป็นสัมมามรรคเป็นทาง ที่ ไม่มีผู้เดิน นะครับและก็ไม่มีหนทางที่จะให้เดินก็เรียกว่าระงับสังขาร ระงับนะครับศีลก็ ปัญญาก็วาง สมาธิก็ปัญญา ศีลสมาธิปัญญาก็วางไว้นะครับ เป็นแค่เริ่มต้น แต่ว่าทางที่แท้จริงคือสุญญตาคือความว่างนะครับ ที่จะมีอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยวิมุตตินะวิมุตติที่เป็นความว่างนะครับ เป็นปรมานุตตรสุญญตา วิมุตติว่างนะครับ ไม่ใช่กายว่าง ไม่ใช่เวทนาว่าง ไม่ใช่จิตว่าง ไม่ใช่เวชธรรมว่าง แต่เป็นวิมุตตินะครับ วิมุตติว่าง เมื่อวิมุตติว่างแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเหลือจิตให้ปรุงแต่งสร้างภพสร้างชาตินึกคิดไปในโลกสมมุตินะครับ เพราะโลกสมมุตินี้มันซับซ้อนไปด้วยโลกมายา โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ และโลกของโลกธรรม หรือว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกกามโลกรูปโลกอรูปโลกนะครับ ก็เกิดจากสมมุติทั้งหมดนะครับ สมมุติโดยธาตุโดยธรรมนะครับ ฉะนั้นโดยบัญญัติโดยสัจจะโดยปรมัตถ์นะครับ เมื่อวิมุตติว่างนะครับ ก็เลยไม่ต้องทรงกายทรงจิตนะครับ ไม่ต้องทรงอารมณ์นะครับ ไม่ต้องทรงจิต ไม่ต้องทรงสติ ไม่ต้องทรงสมาธิ ไม่ต้องทรงญาณ ไม่ต้องทรงฌานนะครับ ไม่มีอะไรทรงอะไรนะครับ เพราะว่าวิมุตตินี่คือว่าง ว่างที่มันไม่ต้องคอยดูคอยรู้คอยเห็น คอยจากจิ้งจ้องต้องตั้งกำหนดเพ่งพิจารณาอะไร เพราะว่าวิมุตติว่างแล้วไม่ต้องมีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรอะไรนะครับ เพราะว่ามรรคเหล่านั้นเป็นโลกิยมรรคนะใช้เพื่อส่งเข้าถึงโลกุตตรมรรคคือวิมุตติหลุดพ้นว่างนะครับ เป็นสุญญตานะครับ วิมุตติว่างนะครับ เหมือนว่างงานนะครับ ไม่มีผู้ทำงานไม่มีผู้ว่างงาน แต่ก็มีงานตำแหน่งงานที่ว่าง เขาเรียกว่าวิมุตติวิมุตติสุญญตานะครับ วิมุตติว่าง เมื่อวิมุตติว่างแล้วมันก็เลยหมดความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่จะไปสมัครงานทำงานในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ที่จะไปคอยดูคอยฟังดมกลิ่นและสัมผัสที่คอยจะไปเพลินพอใจอยากใคร่ในอารมณ์ต่างๆ ที่จะไปกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมานะครับ ที่จะไปปรุงแต่งให้เป็นกุศลอกุศลธรรม เป็นบาปเป็นบุญเป็นดีเป็นชั่วนะหรือว่าไปแสวงหาเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ดีใจเสียใจความภูมิใจปลื้มใจภาคภูมิใจนะครับก็ไม่ หรือว่ากายที่หนุ่มสาวเฒ่าแก่นะเด็กเล็กนะครับ ก็ละหมดนะครับละขันธ์ละรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เบื่อหน่ายคลายกำหนัดในขันธ์เหล่านี้ หมดความยึดมั่นถือมั่นความเป็นเราของเรา เพราะว่าเมื่อดับสมมุติแล้วก็หมดนะตัวเชื่อมที่จะเป็นเราของเราตัวตนของเราที่จะอุปโลกอุปทานอุปสงค์นะครับ ที่จะบัญญัติสมมุติขึ้นมาว่าเป็นตัวตนของตนตัวเราของเรา ในความเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นกายเป็นใจนะครับ เป็นวัตถุธาตุวัตถุธรรม ไทยธาตุไทยธรรมทั้งหลาย ฉะนั้นก็เลยวิมุตติว่างนะครับ มันก็ยุติ นะครับให้กับสมมุติ นะครับยุติให้กับสมมุติ ดับสมมุตินะครับ ก็คือนิโรธดับสมมุติ นิโรธคือดับสมมุติ แล้วก็เป็นมรรค มรรคก็คือ เป็นปรมานุตตรสุญญตานะครับ เป็น ความหลุดพ้นที่ไม่กำเริบนะครับ เพราะว่าวิมุตติว่างเนี่ยเป็นความหลุดพ้นที่ไม่กำเริบ เพราะว่าไม่ต้องอาศัยใจวิญญาณจิต ไม่ต้องอาศัยเวทนาสัญญาสังขารหรือรูป เพราะว่าวิมุตติที่เป็นความว่างที่ดับสมมุติแล้วนั้นมันเพียงพอนะครับที่จะ เป็นเช่นนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับที่เป็นอสังขตธาตุ อสังขตธรรม หรือว่าวิสังขารก็คือความหลุดพ้นที่ไม่กำเริบก็คือความว่าง ถ้ายังเอาใจเป็นความหลุดพ้นเอาจิตเป็นความหลุดพ้นเอาวิญญาณความหลุดพ้นเนี่ย เอาอารมณ์เป็นความหลุดพ้นเนี่ยมันจะกำเริบนะครับ เพราะว่ามันมีที่ตั้งมีนิมิตมีเครื่องหมายมีรูปมีนาม มันก็เลย เกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ได้ นะครับฉะนั้นก็เลย วิมุตติว่างซะมันก็ไม่มีที่ตั้งไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายก็เป็นนิพพาน นะครับวิมุตติว่างนี่จะเป็นนิพพานเป็นปรมานุตตรสุญญตา ความดับสมมุตินะครับความ การปล่อยวางสมมุติการไม่ยึดติดสมมุติการหลุดพ้นไปจากสมมุตินะครับวิมุตติก็เลยว่าง เพราะญาติมีสมมุติอยู่นะครับมันก็ไม่วิมุตติละมันก็ยังกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมายังเพลินพอใจอยากใคร่ ยังเป็นเราของเราตัวของเราอยู่ในโลกถูกสมมุติ ซึ่งทุกๆสมมุติมันก็กำเริบได้หมดเปลี่ยนแปลงได้หมดเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นดับ นะครับดับสมมุติแล้วเป็นนิโรธแล้วหลุดพ้นแล้วเป็น ปรามานุตตรสัญญาเรียกว่าวิมุตติว่างนะครับเมื่อว่างแล้วก็ว่างจริงนะครับว่างแท้นะครับไม่มีกำเริบเสบสารไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ สมมุติ ก็ยังเปลี่ยนแปลงได้แต่วิมุตติที่เป็น สุญญตา นะครับ คือความว่าง ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับการดับสมมุตินี้มันช่วยได้จริงๆนะครับเพราะว่าผู้ที่หลุดพ้นแล้ว จาก สมมุตินะครับก็จะเป็นวิมุตตินะครับวิมุตติที่เป็นวิมุตติญาณทัศนะ ความไม่กำเริบ ด้วยความว่างนะครับ วิมุตติแล้วก็เป็นวิมุตติญาณทัศนะก็คือหลุดพ้นแล้วว่างถ้ายังไม่ว่างนี่มันก็ ยังไม่ยึดนะไม่ยึดไม่ยึดรู้ไม่ยึดเห็นไม่ยึดเข้าใจไม่ยึดปรุงแต่งนะไม่ยึดสมมุติไม่ยึดอุปโลกอุปทาน ไม่ยึดความเพลินพอใจอยากใคร่ยังเอะอะลังเลสงสัย นะครับแต่ถ้าเป็นวิมุตติว่างเขาเรียกวิมุตติสุญญตา มันจะสิ้นสงสัย มันจบกิจจบพรหมจรรย์ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้นะครับ มัน บรรลุธรรมมันถึงธรรมแจ้งธรรมเรียกว่าหลุดพ้น โดยเป็นสรณะนะครับเป็นเครื่องอยู่เลย นะครับหลุดพ้น เรียกว่าวิมุตติ สุญญตานะวิมุตติสุญญตา หรือว่า หลุดพ้นว่างนะครับพูดให้เป็นภาษาเข้าใจง่ายๆก็เรียกว่าหลุดพ้นว่างนะครับหรือว่าวิมุตติสุญญตา นะครับวิมุตติสุญญตานี้จึงเป็น ธาตุแท้นะครับเป็นของแท้ที่มีอยู่นะมีอยู่เมื่อเราดับสมมุติ นะครับเมื่อหลุดพ้นออกจากสมมุติได้ปล่อยวางสมมุติไม่อาลัยอาวรณ์ในสมมุติทั้งหลาย นะครับ เรียกว่าหลุดพ้นว่างนะครับวิมุตติสุญญตา นะครับ ก็ถึงได้บรรลุได้แจ้งได้ สิ้นสงสัยได้จบกิจได้จบพรหมจรรย์ได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งได้ก็ด้วย วิมุตติสุญญตา นะครับวิมุตติสุญญตา วิมุตติสุญญตา ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับวิมุตติสุญญตา วิมุตติสุญญตาวิมุตติสุญญตาหลุดพ้นว่างนะครับ วิมุตติสุญญตาหลุดพ้นว่างหลุดพ้นว่างนะครับหลุดพ้นจากสมมุตินะครับว่างจากสมมุติ การนิพพานก็เป็นปรมานุตตรสุญญตานะครับ